ชีวิตไม่ราบรื่นงานไม่ปังรักก็แห้ว แม่หญิงลำดวนแนะนำให้มาที่นี่เลยเจ้าค่ะ และที่นี่นี่เองถือได้ว่ามีพระนอนที่องค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดนนทบุรีเลยเจ้าค่ะ ภายในพระวิหารประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์หรือพระนอนองค์สีทองอลาม องค์ใหญ่มาก และมีความยาวถึง สามสิบสอง เมตรเลยเจ้าค่ะ คนส่วนใหญ่นิยมมาขอพรในเรื่องของโชคลาภ การเงิน และความรักนั่นเองเจ้าค่ะ และวัดแห่งนี้ก็คือ วัดราชประคองธรรม ตำบลเสาหิน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรีนั่นเองเจ้าค่ะ นอกจากนี้ยังมีเจดีย์สามนครที่ทางวัดได้จำลองมาไว้ที่เดียวก็คือ พระธาตุหริภุญชัย พระธาตุพนม และพระปฐมเจดีย์นั่นเองเจ้าค่ะ และที่วัดแห่งนี้มีอายุกว่า สามร้อย ปี ก่อนสมัยอยุธยาตอนปลาย แต่ก่อนไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่ และมีสภาพทรุดโทรม ชาวบ้านเลยเรียกวัดนี้ว่าวัดค้างคาว ต่อมาก็มีชาวบ้านมาร่วมกันพัฒนาวัด จึงได้มีชื่อว่าวัดราชประคองธรรมนั่นเองเจ้าค่ะ นอกจากนี้ภายในวิหารยังมีพระพุทธรูปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราได้กราบไหว้บูชากันอีกเจ้าค่ะ หลังจากที่ได้กราบไหว้และสวดบูชาเสร็จ แม่หญิงลำดวนก็มีทริคเล็กๆให้อเจ้า นั่นก็คือการเดินตักบาตรสตางค์รอบองค์พระนอนทีละบาทนั่นเองเจ้าค่ะ ตักบาตรสตางค์เสมือนเป็นการฝึกจิต ฝึกสมาธิให้ได้อยู่กับตัวเองนั่นเองเจ้าค่ะ หากอเจ้ามีโอกาสก็อย่าลืมแวะมากันนะเจ้าค่ะ แม่หญิงลำดวนรักผ้าไทยเจ้าค่ะ